สวัสดีนะครับน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็ชาว NSRU นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NSRU Channel นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่วิวนะครับนี่
ครับผม
ก็วันนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศเห็นไหมฮะคึกคักเลยทีเดียว
เด็กเยอะมากเลยครับ
วันนี้นะครับเป็นการรายงานตัวนักศึกษาใหม่รอบที่หนึ่งนะรอบแรกโอ้โหขนาดรอบแรกนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นบรรยากาศน้องๆแล้วเป็นไงบ้างพี่วิว
ชื่นใจเลยครับ
ชื่นใจเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปพาดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็คุยกับน้องๆกันว่ามาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปกันเลย หนุ่มๆมาจากที่ไหนกัน
ไทยธรรมาวัฒน์ครับ
ฮะ
ไทยธรรมาวัฒน์ครับ
โรงเรียนอะไรนะ
อุทัยธรรมานุวัฒน์ครับ
โอ้ พูดพูดรวม <laughs> อุทัยธรรมานุวัฒน์
ครับ
ฮะ นี่โรงเรียนอุทัยจังหวัดอุทัยนะครับ เรียนสาขาอะไรกัน
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ๋อเหมือนกันหมดเลยปะ
ครับอันนี้ครูคณิตศาสตร์
มี
ครูคณิตศาสตร์นี่อันนี้คือวิทย์กีฬาหมดเลย
ครับ
นะครับชื่อเล่นชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อชื่อเอกครับ
เอก
แจ๊บครับ
แจ็คนะฮะ
เชนูครับ
อ่า
ข้าวปั้นครับ
นี่นะครับ รู้สึกไงบ้างได้เข้าเรียนที่ที่นี่ครับ
ตื่นเต้นดีครับน่าท้าทายดี
ตื่นเต้นนะ อ่าได้เห็นบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ดูแล้วน่าสนุกดีครับ
เอ้ยทำไมสายตามองไปทางนู้นน่ะเอ้ย <laughs> นะอ๋อยินดีต้อนรับทุกคนนะครับขอบคุณครับ น้อง
น้องครีม
ครีมอ๋อแล้วคนนี้ล่ะครับ
ชื่อวัชรมนค่ะ
น้อง
ชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่
จินตนาค่ะฟิล์ม
นี่มาจากโรงเรียนกันเดียวกันหมด
ใช่ค่ะ
วิไลอะไรนะ
การอาชีพบรรพตค่ะ
การอาชีพบรรพตโอ้โห นี่เป็นเพื่อนห้องเดียวกันเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อชวนกันมาเรียนที่นี่
หนูเรียนบัญชีสามคนอันนี้คอมพิวเตอร์
อ๋อสามคนนี้เรียนบัญชี เราเรียนคอมพิวเตอร์นะครับรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเรียนมหาลัยแล้ว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ <laughs> โอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะขอบคุณครับ
ชื่อนางสาวภกามาศ ขุนนิ่มค่ะ สาขามนุษย์และสังคมศาสตร์ค่ะ
มาสาขาอะไรอันนั้นคณะ
เอ้ยคณะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์รปศนะครับทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
อยากทำงานข้าราชการ
ว้าวอยากทำงานข้าราชการนี่คุณผู้ปกครองนะครับรู้สึกไงบ้างที่ลูกได้เรียนที่นี่ครับ
ดีใจครับ
ดีใจเนาะคุณแม่ล่ะครับ
ดีใจแล้วก็ใกล้บ้านด้วยค่ะ
ใกล้บ้านด้วยนะ
อ่า
อ๋อโอเค
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านเป็นหลักเลยเนาะเนี่ยครับ
ใกล้บ้านเป็นหลัก
เออ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องสองคนคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะชื่ออะไรมาจากที่ไหนเอ่ย
เบญจวรรณค่ะ
น้องน้องชื่อเล่นชื่อเล่นพอ
มาจาก ชื่อเบนค่ะ
น้องเบน
กมลชนกค่ะ ชื่อต่าย
น้องต่ายมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนหนองขยางวิทยาค่ะ
น้องขาอย่างวิทยาโอ้โหคือคือเราเจอบ่อยมากเลยนะโอ้โหมาเรียนกันเยอะมากนะเรียนสาขาอะไรกันครับ
ครุศาสตร์ค่ะ ภาษา
ภาษาอังกฤษเหรอ
ครุศาสตร์สังคมค่ะ
สังคมกับอังกฤษนี่นะฮะสอบยากไหมสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์
เขา
ยากเหรอโอ้โหแต่ก็เก่งนะได้ผ่านแล้วเนาะรู้สึกไงบ้างที่จะได้เป็นนักศึกษาแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ รอวันนี้มานาน
รอวันนี้มานานแล้วนะโอ้โหนะฮะก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนนะขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดี อ่า นักศึกษาใหม่ทุกท่านด้วย ก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็เป็นนิมิตหมาย นิมิตหมายอันดีนะคะ ที่จะได้มาอยู่ราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ ขาดตกบกพร่องประการใดยังไงวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่เรายินดีและเต็มใจสำหรับการรับรายงานตัววันนี้ค่ะ
ครับ ครับในรอบแรกนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับของการสมัคร
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าคึกคักนะคะ รอบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ของเรานะคะ ก็ยังมีรอบถัดไป ถ้าใครยังมาไม่ทันหรืออย่างไรก็สามารถบอกต่อๆกันได้ แล้วก็เชิญชวนมาที่มหาวิทยาลัยเราค่ะ
ใช่ครับรอบแรกถือว่าปีนี้เนี่ยเป้าได้ได้เยอะเกินกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับ
ได้ได้เยอะขึ้นค่ะ ได้เยอะขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ก็สะท้อนให้เห็นว่า อ่า หลายที่ อ่า หลายคนก็ยังให้ความสนใจกับเรามากขึ้นค่ะ
อ๋อวันนี้คือเด็กนักศึกษารอบแรกคือล้นล้นมากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะคึกคักล้นเลยค่ะคึกคักมากเลยค่ะ
โอ้โฮ
ถ้าเราดูจากโดมนู้นเราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้คนรอเยอะมากนะคะ
ใช่ ครับน่าชื่นใจมากเลยเนาะ
เรากำลังค่ะน่าชื่นใจ เรายังมีรอบสองที่เราจะเปิดหลังจากรายงานตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะมีรอบสามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่ออ่าใครยังลังเลในการตัดสินใจก็สามารถเดินตรงหรือติดตามข่าวของมหาวิทยาลัยเราได้ค่ะ
อืม แต่อยากให้รีบเนาะเพราะบางสาขาอาจจะเต็มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ โดย โดยเฉพาะครุศาสตร์เนี่ยอาจจะเต็มแล้วนะคะ
อืม
แต่ยังมีสาขาอื่นที่ยังยินดีต้อนรับท่านอยู่นะคะ ก็สามารถติดตามเพจมหาวิทยาลัยได้ค่ะ ลงรายละเอียดได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณท่านรองครับได้สมัครเข้าเรียนสาขาอะไรเอ่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
คหกรรมค่ะ
อ๋อนี่คหกรรมเราอะครับ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจนี่แสดงว่าจบคอมมา
ใช่
นี่นี่รุ่นพี่ <laughs> นะครับ เป็นยังไงบ้างได้เข้ามาเรียนต่อที่นี่
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีนะตื่นเต้นไหมจะได้เป็นนักศึกษาแล้ว
ตื่นเต้น
อันนี้คือจบปวสมาใช่ไหมครับ
ของหนูปวชค่ะ
อันนี้เราปวชปวส อ๋อโอเค ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากที่ไหนกันครับ
ท่าตะโก
มาจากท่าตะโกลูกเรียนโรงเรียนอะไรมาครับ จบโรงเรียนอะไรมา
อ่าพนมรอกวิทยา
พนมรอกท่าตะโกเลยเนาะลูกเรียนสาขาอะไรทราบไหมเอ่ย
ที่จะมาเข้าเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เออจะเป็นเรียนครูอ่ะ
เรียนครูครุศาสตร์เนาะแต่สาขาอะไรไม่แน่ใจ <laughs>
วิทย์วิทย์
ครูครูวิทยาศาสตร์อ๋อโอเค
ครูวิทย์
รู้สึกไงบ้างลูกได้สอบติดเรียนเป็นครู
อ๋อก็ก็ดีใจเลย
ดีใจเนาะคาดหวังให้ลูกเป็นครูเลยไหมครับ หรือว่าลูกชอบเอง
ก็ ก็ลูกเขาชอบเอง
ชอบเองเลยเหรอโอ้
เขาเลือกของเขาเอง
โอ้แสดงว่าเก่งมากๆเลยนะสอบผ่านห่วงห่วงลูกไหมครับห่วง
อ่าก็ห่วงห่วงเหมือนกัน
ห่วงเหมือนกันเนาะ
เพราะเขาไม่เคยมาอย่างอย่างเงี้ย
ไม่เคยออกจากอ้อมกกอ้อมอ้อมอกเลยเนาะ
อ่า ใช่
โอเคนะแต่ยังไงมหาลัยก็จะดูแลเต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ
ชื่อเบสครับ
เบสมาจาก
วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศเพชรบูรณ์
ที่ไหนนะครับ
มาจากเพชรบูรณ์ครับ
โอ้เพชรบูรณ์เลยเหรอโอ้มาไกลเลยนะครับทำไมถึงเลือกเรียนที่ราชภัฏนครสวรรค์ครับ
ใช่ครับ มีอาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็
อ๋อมีอาอยู่ที่นี่
อาเคยเรียนอยู่นี่ก็เลย
ก็ อืมเรียนสาขาอะไรครับ
เลย คอมธุรกิจครับ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกไงบ้างที่ได้เห็นบรรยากาศในมหาวิทยาลัยแล้ว
คนคนเยอะมาก
คนเยอะมาก <laughs> โอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นการรายงานตัวรอบแรกของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เรานะคะ ซึ่งวันนี้มีจะมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆนะคะ มารายงานตัวเพื่อเรียนต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เราจำนวนประมาณ พันสองร้อยกว่าๆนะคะค่ะ
อื ม ครับ
ก็วันนี้ก็จะดูว่าพวกเรามากันเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก็เตรียมบุคลากรมารองรับนะคะ นักเรียนที่จะเข้ามารายงานตัวในวันนี้นะคะ ซึ่งเราเพิ่งเปิดรับสมัครรอบแรกไป
อืม
นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจาก ห้าสิบ กว่าหลักสูตรเนี่ยนะคะ มีบางหลักสูตรเต็มแล้ว
โอ้
ใช่ค่ะ มีบางหลักสูตรเต็มแล้วนะคะ แล้วก็บางหลักสูตรก็ยังคงเหลือที่ว่างเพียงเล็กน้อย ซึ่งเราจะเปิดรับในรอบที่สอง
อืม
นะคะ ในรอบที่สองเราจะเริ่มเปิดในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ค่ะ สาขาที่เต็มแล้วเนี่ยนะคะ ในรอบแรกเราก็จะปิดรับเลยและแล้วเราก็จะเปิดรับเฉพาะสาขาที่ยังไม่เต็มในรอบที่สองค่ะ
อืม
บางเอกอาจจะเหลือประมาณไม่ถึง ยี่สิบ คน หรือบางเอกอาจจะรับแค่ สิบ คนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้เข้ามาดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ นักศึกษาก็ค่อนข้างเยอะนะคะอ่าดูคึกคักดีค่ะ
อาในส่วนของกองพัฒนานักศึกษาได้ดูแลเกี่ยวกับนักศึกษายังไงบ้างครับ
อ่าของกองพัฒนานักศึกษาจะอาจจะดูแลเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะที่นักศึกษาทำแล้วก็มีเรื่องของทุนการศึกษาค่ะอ่าแนะแนวการศึกษานะคะแล้วก็มีพวกกู้กยศห้องพยาบาลงานกีฬาค่ะที่พวกเราดูแล
อืม ใช่ ครับมีผู้ปกครองเอ่อสอบถามมากังวลใจว่าจะไม่มีเงินส่งกลัวแบบไม่ไหวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคือมีวิธีไหนบ้างได้บ้างไหมครับที่มหาลัยจะช่วยได้
อ่าหลักๆเลยนะคะที่ช่วยนักศึกษาก็จะเป็นการกู้กยศนะคะทั้งกู้ต่อเนื่องจากสถาบันเดิมเนาะแล้วก็กู้ใหม่นะคะเราก็จะเปิดให้กู้ทุกคนสามารถยื่นกู้ได้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นทุนการศึกษานะคะก็จะมีทั้งทุนต่อเนื่องแล้วก็ทุนอ่าแบบไม่ต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องก็จะส่งตลอดจนจบการศึกษาแต่อันนี้ก็ต้องมาพิจารณาเนาะตามเกณฑ์มาตรฐานของผู้ให้ทุนแต่ละคนค่ะส่วนทุนที่ไม่ต่อเนื่องก็จะมีเป็นแบบทุนจิตอาสานะคะทุนเรียนดีแต่ยากจนทุนกิจกรรมก็จะมีเรื่อยๆนะคะนักศึกษาสามารถติดตามได้ทางเพจของกองพัฒนานักศึกษาและก็เพจของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
อืม อืมอืม เอ่อถ้าเกิดนักศึกษาอยากทำงานหารายได้พิเศษเพิ่มเติมก็มีให้คำปรึกษาใช่ไหมครับ
มีให้คำปรึกษาค่ะแล้วก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆที่ส่งมาให้เรานะคะเราก็จะขึ้นประชาสัมพันธ์ส่วนของมหาวิทยาลัยเองก็จะมีพวกทุนทำงานที่ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถทำงานได้หลังเลิกเรียนสามารถเก็บชั่วโมงเอาโดยที่ไม่กระทบการเรียน
อืม
นะคะในนามของกองพัฒนานักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ยินดีต้อนรับนะคะนักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะคะราชภัฏนครสวรรค์มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับ